เกิดเหตุเพลิงไหม้สนามมวยแม็กมวยไทยที่พัทยากลางจังหวัดชลบุรีนะครับจนถึงขณะนี้เจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถควบคุมเพลิงได้แต่ว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้นไม่มีคนอยู่ภายในครับ เจ้าหน้าที่ดับเพลิงกว่า 10 คันเข้าสกัดเพลิงที่กำลังลุกไหม้สนามมวยแม็กซ์มวยไทยสเตเดียมพัทยาริมถนนสุขุมวิทพัทยากลางอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณ 17 นาฬิกานะครับขณะชาวบ้านเห็นกลุ่มควันลอยขึ้นฟ้าและแจ้งให้เจ้าหน้าที่สกัดเพลิง จนถึงขณะนี้ก็ยังไม่สามารถควบคุมเพลิงได้ เพลิงไหม้ครั้งนี้ทำให้พนักงานได้รับบาดเจ็บและสำลักควันไฟได้ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้ว โดยเจ้าหน้าที่ต้องกันผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องออกจากพื้นที่เพื่อให้เจ้าหน้าที่สกัดเพลิงได้ง่ายขึ้น จากการสอบถามนายวินัยประดับญาติชาวบ้านบอกว่าก่อนเกิดเหตุได้พบช่างเข้าไปซ่อมแอร์ภายในอาคาร ซึ่งจนถึงขณะนี้ยังไม่พบช่างซ่อมแอร์ออกมาจากภายในเจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าเพลิงไหม้ในครั้งนี้น่าจะมาจากความผิดพลาดจากการซ่อมแอร์ครับ